ว่าเป็นที่น่าสังเกตนะครับหีบนี้ที่เปิดเนี่ย เป็นพระสมเด็จที่มีอานุภาพทางการค้าทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าผมดูแล้วส่วนใหญ่เนี่ย มีสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือแบบ
ค่ะ
ที่เป็นเรือสำเภาสามหลักนะครับ
ค่ะ
เรือสำเภาสามหลักเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
สังเกตได้จากมหาวิทยาลัยทั้งหลายที่มีคณะบัญชีเนี่ยเขาจะใช้ตราสำเภาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคณะบัญชี
ค่ะ
หรือธุรกิจการค้าเนี่ยก็จะใช้
ค่ะ
เรือสำเภานะครับอันนี้เพราะ
ค่ะ
การที่เขาสร้างด้านหลังพระรุ่นนี้นะครับ
ขึ้นไปเอาไฟข้างบนไฟนะ
ให้เป็นเรือสำเภาสามหลักเนี่ยก็หมายความว่ามุ่งหมายให้ผู้ที่ถือครองพระเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองในทางการค้าอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สอง
ค่ะ
ก็เป็นแบบลูกคิด
ลูกคิดค่ะ
ลูกคิดก็อันไหนเมื่อกี้
นี่ค่ะ
ก็เป็นแบบลูกคิดนะครับ
ค่ะ
ลูกคิดนี่มีทั้งหมด8หลักนะครับ
ค่ะ
8หลัก ซึ่ง8หลักเนี่ยได้วางตำแหน่งว่า2หลักแรกเนี่ยเป็นวางไว้ตำแหน่งปกติ
ค่ะ
หลักที่3 4 5เนี่ยวางไว้เป็นเลข888นะครับคือด้านบนเนี่ย1ลูก1ลูกด้านบนนี่คือเท่ากับเลข5 ด้านล่าง3ลูกก็8นะวาง 3แถวก็คือ888 ซึ่งเป็นเลขมหามงคลนะครับทางจีนถือว่าเป็นเลขมหามงคล
ค่ะ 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 888 ความหมาย ค่ะ
ถ้าเป็นฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยถ้ารถคันใดนะครับมีเลข888เนี่ย
ค่ะ
เลขทะเบียนนั้นเนี่ยขายกันได้ 30-40 ล้าน
แพง
เหรียญนะครับ
อืม
ทีนี้หลักที่6 7 8เนี่ยก็วางไว้ตำแหน่งปกติ
ค่ะ
นี่สัญลักษณ์ลูกคิดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยมั่งคั่งคือเก็บเงินขายเงินการค้าขายดีแต่ว่านับเงินก็ไม่หวั่นไหวนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้น ถ้าสังเกตเนี่ยพระหีบนี้เนี่ยเป็นพระที่สร้างขึ้น
ค่ะ
มุ่งหมายให้แก้วิกฤตทางเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบันนี้โลกถือว่าเข้ากาลียุคแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นมากมายเช่นอุบัติภัย
ค่ะ
ไฟไหม้แผ่นดินไหวพายุน้ำท่วมเนี่ยจะเกิดขึ้น
ตอนนี้ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว
จะเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจนะตอนนี้เศรษฐกิจเจ๊งทั่วโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และจะมีปัญหาวิกฤตโรคภัยไข้เจ็บทางระบาดอีกเพราะ
ค่ะ
ในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยพระชุดนี้เหมาะที่สุด ท่านที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยและเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับรีบมาหาพระรุ่นนี้ไปเนี่ยเป็นพระที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยเพื่อให้มาปรากฏช่วงนี้เพื่อช่วยลูกหลานทั้งหลายเนี่ยที่ประสบวิกฤตทางเศรษฐกิจให้ฟื้นคืนตัวให้ได้ท่านทั้งหลายที่ทำการค้าขายมีประสบปัญหานะครับต้องหาพระรุ่นนี้นะครับเนี่ยในหีบเนี่ยมีแต่พระที่เป็นการค้าทั้งสิ้นผมดูนะครับแม้พระพิฆเนศเนี่ยเป็นคติฮินดูนะครับนี่ก็แปลกว่าทำไมมาปรากฏขึ้นใน
ค่ะ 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 ในช่วง
สมเด็จวังหน้ารุ่น2แผ่นดินซึ่งเป็นซีรีส์จีน
ค่ะ
พระพิฆเนศเนี่ยแม้เป็นคติฮินดูแต่ก็ทรงความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะท่านเป็นลูกพระศรีสวน
ค่ะ ค่ะ
และก็ถูกตัดหัวเอาหัวช้างมาใส่แทน
อืม
แต่มีฤทธิ์มากนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จวันใครทั้งหลายที่ประสงค์ความสำเร็จเนี่ยจึงมักจะบูชาพระพิฆเนศกันวันการที่พระหีบนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีแต่ของพันอย่างนี้นะครับก็หมายความว่าพระหีบนี้สร้างขึ้นแล้วให้ตกทอดมาเนี่ย มุ่งหมายที่จะให้มาช่วยเหลือกอบกู้ลูกหลานทั้งหลายให้ฟื้นตัวจากเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนี่ยให้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะท่านทั้งหลายถ้ามีโอกาสก็มาหาพระรุ่นนี้ไปนะครับ
คือท่านบอกว่าใครใส่องค์เดียวนี่การค้าการขายก็ดี
โลดเลยครับและอันนี้ก็มีแบบนึงเป็นแบบดาวประจำเมือง
ค่ะ ดาว
ดาวประจำเมืองคือดาวพระศุกร์นะครับดาวห้าแฉกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็อันนี้ก็แปลกเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นนะครับ
ค่ะ
ทำไมทำเป็นรูปดาวดาวนี่ก็มีหลายอย่างที่เป็นสัญลักษณ์นะคือดาวเหนือซึ่งเป็นดาว
ค่ะ
ประจำทิศและดาวประจำเมืองนี่ก็ประจำเมืองชื่อก็บอกก็คือดาวพระศุกร์
ค่ะ
บ้านเมืองจะรุ่งเรืองหรือไม่ให้ดูดาวพระศุกร์ถ้าสว่างไสวรุ่งเรืองเนี่ยบ้านเมืองก็จะดีแต่ถ้าเศร้าหมองหรือมีสีแดงเหมือนสีเลือดนะครับบ้านเมืองจะเกิดกาลยุคตอนนี้ไปดูเลยครับดาวพระศุกร์เนี่ยเวลาใกล้ๆรุ่งเนี่ยระยะ35องศาจากขอบฟ้าด้านตะวันออกเห็นดาวพระศุกร์และสีแดงเหมือนสีเลือดเหมือนคนร้องไห้เหมือนตานะครับ
อืม อื ม ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะนี้ก็เป็นดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเมืองนะครับก็หมายความว่าเขาสร้างพระรุ่นนี้มาให้เนี่ยก็เพื่อให้ได้ถือเป็นหลักของความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นก็รีบมาหากันครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เห็นท่านบอกว่าทางประเทศจีนเนี่ยสนใจมากกับพระ
ครับคือประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ
คือพระ สมเด็จวังหน้ารุ่นสองแผ่นดินเนี่ยเป็นศิลปกรรมจีน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นศิลปกรรมในยุคราชวงศ์ชิงนะครับ
ค่ะ
ในสมัยรัชสมัยพระจักรพรรดิเต้ากวง
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยศิลปะแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
คือไอ้ศิลปะเนี่ยแต่ละราชวงศ์นี้ก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
สมัยราชวงศ์ฮั่นก็อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ราชวงศ์หยวนก็อย่างหนึ่งราชวงศ์หมิงก็อย่าง
ค่ะ ค่ะ
ราชวงศ์ซ้องก็อย่างราชวงศ์ชิงก็อย่างไม่เหมือนกัน
ค่ะ
และปัจจุบันเป็นยุคสาธารณรัฐ
ค่ะ
ศิลปะแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
และแม้ในราชวงศ์เดียวกันเนี่ยเมื่อต่างรัชกาลเนี่ยศิลปะก็จะต่างกัน
ค่ะ
ทีนี้แบบพิมพ์ศิลปกรรมที่ผมเคยเอาไว้ให้คนจีนดูนี่นะครับเขาบอกว่าเป็นศิลปะ แบบสมัยราชวงศ์ชิงรัชสมัยพระเจ้าเต้าสมเด็จพระจักรพรรดิเต้ากวง
อืม
ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาหาไม่ได้แล้วมันเป็นที่ตื่นตาตื่นใจมาก
ค่ะ
คนจีนตอนนี้กำลังหาพระ สมเด็จวังหน้ารุ่นสองแผ่นดินกันจ้าละวันนะครับ
อืม
มันใครมีก็เก็บรักษาไว้ให้ดีพระรุ่นนี้วันหน้าจะมีราคามาก
ค่ะแล้ว สิ่งที่ท่านได้ให้ความรู้เกี่ยวกับพระสายวังเนี่ยก่อนใครเลยนะคะ ก่อนใครเลยนะที่ท่านได้มาบอกเรื่องราว
ครับ คือเมื่อ 17 ปีก่อนเนี่ยท่านพลเอกอุทัยชินวัตรท่านเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ ค่ะ
และบังเอิญท่านมีพระสมเด็จสายวังและมาให้ผม
ค่ะ
เป็นคนศึกษาแล้วพวกเขียนเท่านั้นแหละพอเอาพระออกไปนะถูกพวกเซียนพระด่ากันขมเลยหาผมเอาของปลอมของที่ไม่มีอยู่จริงมาพูดนะ
คือตอนนั้นมันโจมตีถ้ามันเกิดว่ารู้ความจริงก็
ใช่หาเป็นวิชาชีพไปเลยนะครับ
อ่า
แต่วันนี้เนี่ยพวกเซียนก็โจมตีไม่ไหวแล้ว
เอาไม่อยู่แล้ว
เพราะสังคมยอมรับแล้วว่าเป็นของมีอยู่จริงและมีประวัติโดดเด่นชัดเจนนะครับส่วนพระสายวัดต่างหากที่คลุมเครืออยู่เนี่ยเช่นมาอ้างว่าพระรุ่นนี้เป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ยถามว่ายุคไหนมันยุคต้น
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ยุคไหนยุคกลางยุคไหนยุคปลาย พระสมเด็จวัดระฆังมีขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่รู้ไหม มีขึ้นครั้งแรกเมื่อพ.ศ.
ค่ะ
2407 ซึ่งเป็นปีที่เจ้าพระคุณสมเด็จได้รับการสถาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้น
ค่ะ
เป็นที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวันก่อนหน้านี้ไม่มีท่านไม่ได้เป็นสมเด็จพระที่ท่านสร้างขึ้นไม่ได้เรียกว่าพระสมเด็จ
เรียกว่า
เรียกว่าพระขัวโตหรือพระวัดระฆัง
ครัวโต ค่ะ
เจ้าพระคุณสมเด็จได้รับอาราธนาจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ให้มาครองวัดระฆังในเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2395 เมื่อท่านมาอยู่แล้วท่านก็มาสร้างพระ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นวัดระฆังไม่เคยสร้างพระนะครับ
ค่ะ
เมื่อขัวโตมาอยู่วัดระฆังเนี่ยก็เลยลงมือสร้างพระพระที่ขัวโตสร้างขึ้นเนี่ยตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จเขาเลยเรียกกันว่าพระวัดระฆัง
ค่ะ
บ้างก็เรียกว่าพระขัวโตเรียกสองอย่าง จนกระทั่ง 2407 แล้วนี่แหละจะเอาสมเด็จที่ไหนมาเรียกว่าท่านยังไม่ได้เป็นยังไม่รู้เลยไปเรียกสมเด็จ
ค่ะ
พอถึงพุทธศักราช 2407 เนี่ย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระวัดระฆังที่ท่านสร้างขึ้นเนี่ยตั้งแต่ปี 2500 2407 เนี่ยจึงถูกเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง และพระรุ่นนี้สร้างอยู่กี่ปีครับ
ค่ะ นุ่นมาแล้ว
ท่านสมเด็จละสังขารไปในปี 2415
ยกขีบวางหน้าไม้ท่านเลย
ครับ เพราะฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างจริงจังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2407 ถึง 2415 รวม
ค่ะ
8 ปีเองครับ
ค่ะ
และ 8 ปีที่สร้างปีละเท่าไหร่
ค่ะ
ธรรมเนียมการสร้างพระวัดระฆังปีประมาณ 2,000 องค์เองนะครับ
ค่ะ
พระสมเด็จวัดระฆังสร้างจริงๆเนี่ยจึงแค่ 16,000 องค์ นี่ที่สร้างตั้งแต่ท่านมาอยู่วัดระฆัง
16,000องค์ ค่ะ
2395 ถึง 2407 เนี่ย
ค่ะ
ก็เท่าไหร่ก็คูณไปดู
ค่ะ
เพราะนอกนั้นไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
แล้วมาอุปโลกกัน
นอกนั้นเป็น นอกนั้นก็คือ
แล้วถามว่ายุคไหนยุคต้นยุคไหนที่คุณว่ายุคต้นไม่มีหรอก
อ่า ค่ะ ก็คือในการ
ก็เนี่ยประวัติศาสตร์มีแค่นี้
ค่ะ
ไม่